สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ช่องหวานใจกรรมกรทุกคนนะคะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปให้ดูว่าพริกเป็นยังไงบ้าง ส่วนพริกของพี่หวานใจก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ก็คนเชื่อไหมว่าสีเขียวนะ ยังไม่แดงยังไม่มีแบบว่าเริ่มแดงเริ่มอะไรเลย แต่ว่าเผ็ดมากค่ะ เอาไปชิมดูแล้วเผ็ดมากจริงๆ มันยังไม่แดงอะค่ะ ไม่มีพริกแดงให้เห็นเลย จะเป็นสีเขียวกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าแก่แล้วนะ เริ่มแก่แล้วนี่ก็เริ่มแก่เริ่มเก็บได้แล้วเนี่ย แบบนี้เก็บได้อยู่นะ เราแบบว่า เราเก็บไว้แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซได้ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่ายังไม่อยากเก็บตอนนี้รอให้ถึง กลางๆเดือนตุลาก่อนละกัน จะพิจารณาอีกรอบว่าจะมีสีแดงขึ้นมาไหม หรือว่าจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เราก็ทำได้แค่อะไร แกงเขียวหวาน ใช่ไหมคะ แกงเผ็ดไม่ได้เนาะโอ้ แต่เราก็แบบ แต่ก็ภูมิใจอ่ะถึงจะสีเขียวแต่เราก็ยังกินได้ คนไทยเชื่อไหมคะ ไปอยู่ไหนเราก็ต้องมีพริกกินเนาะ ก็อยากทำแบบ อยากให้ทุกคนเห็นว่า อย่างน้อยเราก็พริกก็แพงนะคะ ที่นี่ถ้าปลูกกินได้ก็กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ประหยัด ช่วยตัวเองประหยัดไปนะคะ เนี่ยสีส้มเนี่ยอาจจะเป็นสีแบบ อย่างเงี้ยก็แก่แล้วนะคะ แต่ทำไมไม่แดงไม่รู้เหมือนกัน นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม จะมีสีส้มขึ้นมานิดนึง สีเขียว เขียวเข้มอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เริ่มจะสุกจะสีแดงแล้วนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนแม่มีพริกประมาณนี้ถ่ายให้ทุกคนดูเดี๋ยวเอาประมาณสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันจะมีแดงไหมนะคะ โอเคค่ะสวัสดีจ้ะ